การตั้งค่าการรับส่งต่างความถี่ จะต้องทำอยู่ในโหมดของ เอฟ อาร์ เท่านั้น ขั้นตอนการเข้าสู่เมนู กดปุ่มฟังก์ชัน และตามด้วยหมายเลข แปด จากนั้นให้กดปุ่ม Up Down เลือกค่า Duplex ที่ต้องการระหว่าง เอ วาย เอส บวก เพื่อตั้งค่าการรับส่งต่างความถี่ที่เป็นบวก เอ วาย เอส ลบ เพื่อตั้งค่าการรับส่งต่างความถี่ที่เป็นลบ เอ วาย เอส ศูนย์ เพื่อยกเลิกการตั้งค่าการรับส่งต่างความถี่ และเมื่อได้รูปแบบการทำงานที่ต้องการแล้ว ให้กดปุ่มฟังก์ชัน เพื่อเลือกค่าที่ต้องการให้ตั้งเป็น Duplex จากนั้นให้กดปุ่มหมายเลขศูนย์ เพื่อพิมพ์ค่าที่ต้องการ และเมื่อพิมพ์ค่าที่ต้องการแล้ว ให้กดปุ่มฟังก์ชัน เพื่อยืนยันการทำงานและกลับสู่หน้าจอหลัก ทั้งหมดนี้คือการตั้งค่าการรับส่งต่างความถี่